สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเนาะ กะมาเฮ็ดปุ๋ยพี่น้อง สอนวิธีการทำปุ๋ย แล้วก็เฮ็ดยาฆ่าแมลงเนาะค่ะ ให้พี่น้องเป็นเกร็ดความรู้ อันนี้ค่ะ เตรียมเรียบร้อย แล้วก็สิมาบอกส่วนผสมเนาะ อันนี้เป็นถังของยาฆ่าแมลงค่ะพี่น้อง ฆ่าแมลงสูตรอินทรีย์ของเฮา บ่ต้องใส่สารเคมี ในส่วนผสมนี้มีกากน้ำตาลค่ะ กากน้ำตาลชนิดเข้มข้นเลยเด้พี่น้อง ย่อยๆ เลย บ่ได้สมน้ำสมหยังมา แล้วก็มีใบสะเดาค่ะ ข้างล่างนี่ก็จะมีใบสาบเสือค่ะ ข้างล่างสุดเลยนี่จะเป็นกากกาแฟค่ะ ค่ะ เป็นกากกาแฟ แล้วก็ยาสูบพี่น้อง ยาสูบเฮากะใส่จักสองห่อเนาะค่ะ เอาง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆ สบายๆ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นฆ่าเพลี้ยไฟไรแดง ยาฆ่าแมลงสูตรดี สูตรอินทรีย์ของเราเนาะ ใส่นี่ แล้วก็หลังจากนี้ใส่ก็มีส่วนผสม ฟังเด้อพี่น้องเด้อ มีกากน้ำตาลชนิดเข้มข้น มีใบสะเดา ใบสาบเสือ มีกากกาแฟค่ะ แล้วก็มียาสูบพี่น้อง อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ผสมเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้ บาดนี้ก็สิเอาฝาปิดมาค่ะ ฝาปิดมา ฝาปิดขึ้นมา เฮาก็สิใส่น้ำจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำมาใส่เนาะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ในขณะรอน้ำ เฮามาเบิ่งถังนี่จ้า อันนี้ก็เป็นการผลิตหัวเชื้อ EM ค่ะ EM EM จ้ะ ตัวนี้ค่ะ จะมีส่วนผสมของไตรโคเดอร์มา ก็คือใบฉำฉา ก้างฉำฉา พวกกิ่ง พวกก้านของใบฉำฉาข้างล่าง อันนี้เป็น ข้างบนนี่สิเป็นกากใบชาไต้หวันพี่น้อง เป็นกากใบชาไต้หวันค่ะ และตัวนี้สำคัญเลยคือหน่อกล้วยค่ะ หน่อกล้วยนะคะ หน่อกล้วยที่อยู่ด้านล่าง ด้านล่างใส่ลงไปข้างล่างแล้ว แล้วก็มีปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกอย่างละคุ อย่างละคุเลย อันนี้เป็นสูตรปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเข้มข้นนะคะ ส่วนด้านบนที่ขาดไม่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้เลยก็คือกากน้ำตาลพี่น้อง กากน้ำตาลชนิดเข้มข้น เบิ่งพี่น้อง ใส่จนบ่ไหลลงข้างล่าง เพราะว่ามันเข้มหลาย มันสิค่อยซึมลงไปเรื่อยๆ ค่ะ หลังจากนี้เนาะ เฮาใส่ส่วนผสมเรียบร้อย อันนี้สามารถ 15 มื้อเฮาใส่ได้แล้วเด้ 15 มื้อเฮาตักไปใส่ได้ ไปพ่นได้ ไปฉีดได้เนาะค่ะ ก็เป็นผลงานพี่น้อง ผลงานให้เห็นเลย ก็คือมาเบิ่งพี่น้อง ตามมาเบิ่ง นี่คือผลงานการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนาะพี่น้อง เบิ่ง ใบบักฮุ่ง ใบบักกอนี่สิเป็นใบเขียวเข้ม อันนี้เป็นอัปเดต ก็คือว่าหลังจากที่เพิ่นติดเชื้อพี่น้อง เพิ่นเป็นใบหงิกใบงอนะ เนี่ยๆๆ อาการนะคะ เพิ่นเป็นใบหงิกใบงอ เพราะว่าเพิ่นเป็นเพลี้ยทางล่าง เป็นเพลี้ยอยู่ทางล่าง มันเป็นฮูจ้องป้องแจ้งแป้งอยู่นี่ค่ะ ก็เลยหมักสูตรนั่นล่ะ สูตรที่บอกพี่น้องไปตะกี้นี่แหละค่ะ มาพ่นนี่พี่น้องนี่ เนี่ย เพิ่นหายแล้วเด้นี่ นี่กำลังหายนี่ เห็นบ่ เพิ่นเซาแล้วนี่ นี่ เกือบแม่นตาย เกือบแม่นตายลูกข่อยพี่น้องเอ๋ย เจ้าเบิ่งผู้เจ้าว่า บาดนี้ละงาม บาดนี้จบเจือ บาดนี้ นี่ค่ะ นี่ใบใหม่เพิ่นนี่พื้นออกแล้วนี่ งามแล้วบาดนี้ อันซุมนี่แบ่งแหว่งเบิด แม่นคนกะดังหวีกเบิดพี่น้อง เนี่ย งาม งามแล้ว สวยแล้วนะ รักษาหายแล้ว มันมีอยู่สองต้นที่ติดนี่ พี่น้อง มันมีอยู่สองต้นที่เพิ่นติดเพลี้ยนะ นี่เด้เพิ่นนี่ นี่เพิ่นออกใบใหม่นี่ ซุ่มแล้ว สวยแล้ว งามแล้วนี่ บ่เป็นหยังเลย อันมาเบิ่งใบตอนเพิ่นติดเนาะ ตอนเพิ่นติดเชื้อ ตอนเพิ่นอันเป็นเพลี้ยไฟไรแดงลงคอเพิ่นพุ้นนะ เป็นจั่งใดพี่น้อง นี่เด้จ้ะนี่ นี่ แต่ว่ามันเป็นอาการหนักพี่น้อง อาการมันหนักนะ นี่ตายโคโลนี่ ใส่เลยค่ะ ใส่น้ำเลย หัวหน้า เนี่ยค่ะ เนี่ย ตายโคโลนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ตายเด้พี่น้องนี่ นี่อย่าว่าอันดีแต่อันสารเคมีเด้พี่น้องนี่ ตายนี่ซากมันนี่ ซากเพลี้ยนี่ ตายโคโลพี่น้อง ตายแล้วหายแล้วลูกข่อย เนี่ย เห็นบ่ นี่ เนี่ย ตายย้อนหยัง ย้อนสะเดาข่อยนั่นล่ะ ย้อนสะเดา ย้อนยาสูบอีพ่อข่อยเอามาหมัก ย้อนหลอยยาสูบพ่อมาหมักแน่แล้ว แล้วก็ใบสะเดาข้างฮั้วเขาเจ้านี่แหล้ว ลากมาโลดแล้ว แล้วก็กากกาแฟค่ะ กากกาแฟมา เซาไอ้ซอยพี่น้อง นี่กำลังดีขึ้นพี่น้อง พ่นให้เพิ่นได้ 4-5 มื้อเนาะ เพิ่นแตกใบใหม่มา เพิ่นก็งามเลยนี่ บ่งอเลยค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องฟังกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยว่ากันใหม่จ้า